สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ นะฮะ ก็จากหน้างานจริงดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไร ตู้ยี่ห้อหนึ่งครับ ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ มีกันดูดเป็นเมนนะครับ คือเขาให้ผมมาปรับปรุงเกี่ยวกับระบบเมน แล้วก็ระบบตู้นะครับของเดิมของเขาเนี่ยใช้เป็นตีกิ๊บ จะมองไม่เห็น แล้วเขาทาสีเป็นสีไม้นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางในการทำ ผมเอาตู้มาใส่นะครับ และรองด้วยแผง PVC นะฮะ แต่ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงตู้ครับ มันอยู่ตรงที่ ตู้ไฟจากสีขาว ดูครับ มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะฮะ คือเขาทำสีตู้ให้เป็นสีลายไม้ มันคลาสสิกตรงนี้ครับ ผมมาเห็นตู้ตัวเองผมยังแปลกใจเลยว่า เอ้า นี่ตู้ที่ผมทำหรือ ทำไมเป็นแบบนี้ ก็มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเป็นจินตนาการของช่างทาสีด้วยนะครับ ที่เขาทำแบบนี้ ดูเก๋ไปอีกแบบนึงนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางว่านี่คือตู้ไฟของผมนะครับ ปรากฏว่าเขาทำเป็นสี เข้าท่านะ ผมว่าเข้าท่า เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยนะครับ แปลกแปลกไปอีกแบบหนึ่ง ตู้ลายไม้ ไม่มีที่ไหนขายนะผมว่าประเทศไทย ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วตู้แล้วเป็นลายไม้นะครับ ตู้เป็นลายไม้เพราะว่าเขาทำสีให้ผม เจ๋งโคตรโคตรโคตรเจ๋งเลย ว้าว
เป็นไงช่าง
ครับ สุดยอดเลย ชอบตรงที่เป็นตู้เป็นลายไม้นะครับ <laughs> สุดยอด เป็นแนวทางนะครับ นี่ก็เป็นชุดสวิตช์ปลั๊กของผมนะครับ ดูสิ ความเก๋ไก๋มันอยู่ตรงที่ว่าเขาทำเป็นสีลายไม้ให้ โอ้ ไม่มีขาย ไม่มีขายนะครับ ก็ดูว่าเป็นแนวทางครับ ไม่บอกว่าดีที่สุดนะครับ สุดยอดครับ ผมว่าประเทศไทยคงไม่มีครับ ตู้ลายไม้แบบนี้ เป็นแนวทางนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ